อินจันชีวิตที่ไม่มีวันพรากจากกัน เรื่องราวของอินจันนะครับฝาแฝดที่มีชื่อเสียงและก็รู้จักกันไปทั่วโลกครับ จนกลายมาเป็นที่มาของคำว่าแฝดสยาม หรือว่า Siamese Twin นะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองคนนั้นเป็นชาวสยามเกิดที่ประเทศสยามนะครับ เป็นฝาแฝดที่มีหน้าอกติดกันครับ และก็ใช้อวัยวะภายในบางอย่างร่วมกัน เป็นฝาแฝดคู่แรกของโลกในลักษณะนี้ที่สามารถดำรงชีพเหมือนคนธรรมดาได้ตลอดชีวิตเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทาง Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast และก็ TikTok ของคนติดเล่านะครับ ก็รบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์ในหน้า Facebook นะครับ หรือว่ากด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ในทุกๆคลิปใน YouTube นะครับ รวมถึงกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากทีเดียวครับ คุณผู้ฟังทุกท่านคงรู้จักฝาแฝดอินจันหรืออย่างน้อยๆก็คงเคยได้ยินชื่ออินจันมากันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ Siamese Twin หรือว่าแฝดสยามเนี่ยก็เป็นคำพูดที่คนทั้งโลกรู้จักจากอินจันนี่แหละครับ ฝาแฝดอินจันเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2354 นะครับ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในรัชกาลที่ 2 นั่นเองครับ ครอบครัวเนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ โดยเฉพาะบิดาของอินจันเนี่ยเป็นชาวจีนอพยพครับ ตั้งแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วนะครับ ชื่อว่านายทีครับ ส่วนมารดาเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ ชื่อนางนาคครับ หรือว่าในบันทึกของชาวตะวันตกเนี่ยสะกดด้วยคำว่า NOK นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีบางบันทึกก็จะออกเสียงว่านางนกนะครับ เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายไทยมาเลเซียครับ อินกับจันเนี่ยเป็นฝาแฝดที่เติบโตและใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติครับ แตกต่างไปจากแฝดลักษณะนี้ที่เป็นติดกันคู่อื่นๆเนี่ยนะครับที่มักจะเสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่นานครับ อินกับจันมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันเนี่ย9คนครับ อินจันเนี่ยเป็นบุตรคนที่ 5 และก็ 6 ของพ่อและแม่นะครับ ตอนแรกเกิดเนี่ยอินจันมีร่างกายสมประกอบทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าหน้าอกเนี่ยมีแผ่นหนังที่เชื่อมติดกันยึดเอาไว้เป็นแถบกว้างประมาณสัก 6 นิ้วครับ และก็มีสายสะดืออันเดียวร่วมกันครับ โดยอินเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ทางซ้ายของสายตาคนมองนะครับ ส่วนจันจะเป็นคนทางขวาของสายตาคนมองครับ การเกิดมาอย่างผิดปกติของเด็กทั้งคู่ในสมัยนั้นนะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเชื่อกันว่าเด็กแฝดตัวติดกันเนี่ยเป็นเสนียดจันไรครับ แต่ว่าบิดาและมารดาของแฝดอินจันเนี่ยได้ทำการเลี้ยงดูอินและจันเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้นะครับ โดยการฝึกให้ทำกิจกรรมต่างๆครับ เช่น การเดิน การวิ่ง ไปจนถึงว่ายน้ำแล้วก็พายเรือนะครับตามกฎหมายในเวลานั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยต้องถูกประหารชีวิตเลยนะครับเนื่องจากว่าความเชื่อที่ว่าเป็นตัวกาลกินีครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็หาได้มีเหตุการณ์ใดๆตามความเชื่อนั้นนะครับโทษนั้นก็จึงได้รับการยกเลิกไปครับ เมื่อทั้งคู่อายุได้แค่2ขวบครับบิดาก็เสียชีวิตลงด้วยโรคอหิวาตกโรคซึ่งเป็นโรคที่ระบาดในตอนนั้นนะครับภาระก็เลยตกอยู่ที่มารดาแต่เพียงผู้เดียวครับแฝดทั้งคู่ก็ช่วยเหลือมารดาเท่าที่เด็กในวัยเดียวกันเนี่ยจะทำได้นะครับเช่นจับปลาบ้างขายน้ำมันมะพร้าวบ้างแล้วก็ทำไข่เค็มขายบ้างนะครับ กระทั่งในปี 2367 นะครับความพิเศษของเด็กทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทราบไปถึงพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ครับจึงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางนาคและอินจันเนี่ยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทครับหลังจากนั้นในปี 2370 ก็มีพระบรมราชานุญาตนะครับให้อินและจันเนี่ยเดินทางร่วมไปกับคณะทูตเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศโคชินไชน่าครับซึ่งก็ปัจจุบันก็คือประเทศเวียดนามนะครับในปี 2367 เนี่ยนายโรเบิร์ตฮันเตอร์พ่อค้าชาวอังกฤษนะครับหรือคนไทยเรียกว่านายหันแตรเนี่ยได้เข้ามาตั้งห้างนะครับอยู่ที่หน้าวัดประยุรวงศ์ครับเป็นห้างสรรพสินค้าห้างแรกของสยามเลยนะครับคนสมัยนั้นเนี่ยเรียกว่าห้างหันแตรครับ นายโรเบิร์ตฮันเตอร์เนี่ยได้ทราบข่าวเรื่องฝาแฝดอินจันครับจึงได้นั่งเรือตามแม่น้ำแม่กลองเพื่อมาดูอินและจันด้วยตาครับแล้วก็ได้เห็นอินจันเนี่ยกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ครับทำให้นายฮันเตอร์เนี่ยเกิดความคิดที่จะนำอินและจันเนี่ยไปแสดงโชว์ตัวที่สหรัฐอเมริกาครับจึงได้เข้ามาสร้างความสนิทสนมกับครอบครัวของอินจันนะครับจนแม่ของทั้งคู่เนี่ยเกิดความไว้วางใจครับและก็ได้บอกกับแม่ของอินและจันว่าจะนำทั้งคู่เนี่ยไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาครับเพื่อเป็นการแนะนำตัวให้ชาวโลกได้รู้จักกับประเทศสยามครับแม่ของแฝดอินจันก็จึงได้ยอมครับแล้วก็ได้รับเงินทำขวัญจำนวน 1,600 บาทเป็นค่าตอบแทนนะครับซึ่งทางการสยามก็ได้อนุญาตครับให้แฝดอินจันเนี่ยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปแสดงตามที่ต่างๆตอนนั้นมีกำหนดเอาไว้3ปีครับ ในที่สุดนายอาเบลคอฟฟินนะครับกัปตันเรือสินค้าเดอะชาเคมนะครับซึ่งขณะนั้นได้เข้ามาทำการค้าอยู่ในสยามเป็นผู้นำตัวคู่แฝดออกเดินทางจากสยามเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2372 ครับขณะนั้นอินกับจันเนี่ยอายุได้ 18 ปีครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 138 วันจนถึงเมืองบอสตันที่มลรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ และที่นี่เองคู่แฝดก็ได้ทำการแสดงเปิดตัวเป็นครั้งแรกและคำว่า Siamese Twins ก็ได้เกิดขึ้นที่นี่แหละครับ ก่อนจะออกเดินทางและแสดงทั่วสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปอีกร่วมๆ10 ปีเลยนะครับแต่ว่ามีเอกสารบางฉบับนะครับที่บอกว่าไม่ได้เริ่มที่บอสตันครับแต่ว่าไปตั้งหลักที่รัฐแคลิฟอร์เนียก่อนครับอันนี้ก็อยู่ที่จะเชื่อเอกสารชิ้นไหนนะครับอินจันเนี่ยได้ไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาโดยสัญญาที่ทำไว้กับนายฮันเตอร์และก็กัปตันคอฟฟินเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อทั้งคู่อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ครับระหว่างนั้นอินจันเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนครับ50 เหรียญต่อเดือนครับซึ่งก็นับว่าสูงนะครับโดยมีกัปตันคอฟฟินเป็นผู้จัดการครับเมื่ออินจันเนี่ยไปเปิดการแสดงที่ไหนเนี่ยก็จะได้รับความสนใจอย่างมากครับรวมทั้งวงการแพทย์ก็ให้ความสนใจขอตรวจร่างกายครับแต่ไม่ได้ทำการสรุปว่าจะผ่าตัดแยกร่างออกจากกันนะครับเพราะเกรงว่าถ้าทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ทั้งสองเนี่ยถึงแก่ความตายได้เลยครับตอนนั้นมันยังไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้นะครับอินจันเนี่ยทำงานกับกัปตันคอฟฟินจนกระทั่งครบสัญญาในวันที่ 1 มิถุนายน 2375 ครับหลังจากนั้นก็ได้แยกตัวออกจากคณะมหรสพอย่างเป็นทางการและก็ทำการเปิดการแสดงอย่างอิสระนะครับทั่วสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษครับทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจนมีฐานะที่เข้าขั้นร่ำรวยเลยครับการทำรายได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณกันว่ามีรายได้ถึง 60,000 เหรียญสหรัฐเลยนะครับซึ่งมากมายทีเดียวครับกว่า 14 ปีนะครับที่พวกเขาต้องปรากฏตัวทั้งในโรงแรมในห้องบรรยายในพิพิธภัณฑ์หรือว่างานออกร้านต่างๆได้พูดท่ามกลางฝูงชนแล้วก็แสดงลักษณะร่างกายที่แปลกประหลาดให้กับทุกคนดูครับความเป็นแฝดสยามได้พิสูจน์ได้เห็นถึงความนิยมในช่วงเวลาที่คนในยุคสมัยหนึ่งนะครับใช้ความประหลาดของร่างกายมนุษย์เสมือนเป็นสิ่งที่ให้ความบันเทิงครับ ในระหว่างที่ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย อินกับจันเนี่ยเรียกตัวเองว่าชางและอิงนะครับสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าชางอิงครับซึ่งชื่อของจันนั้นจะเป็นชื่อแรกเสมอครับส่วนในประเทศไทยทั้งสองคนก็มักจะถูกเรียกว่าอินและจันครับ หมายถึงลูกอินและก็ลูกจันซึ่งมาจากต้นไม้ต้นเดียวกันครับคือต้นอินจันซึ่งลูกอินนั้นจะมีลักษณะผลกลมใหญ่กว่าครับและก็มีเมล็ดส่วนลูกจันนั้นจะแบนและก็เล็กกว่าครับมีกลิ่นหอมไม่มีเมล็ดครับโดยเมื่อสุกแล้วนะทั้งลูกอินและจันก็ต่างจะมีสีเหลืองเหมือนกันครับจนเมื่ออินและจันอายุได้ 28 ปีในปี 2382 เนี่ยทั้งคู่ก็ได้ลงหลักปักฐานที่หมู่บ้าน Trap Hill นะครับเขตชานเมืองวิลส์โบโรที่ County Will ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาครับโดยลงทุนซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านและก็ทำไร่ยาสูบบนเนื้อที่ราวๆ150 เอเคอร์ครับอินกับจันเนี่ยซื้อร่วมกันนะครับโดยจ่ายค่าที่ดินด้วยถุงบรรจุเหรียญเงินมูลค่า300เหรียญสหรัฐครับ พอซื้อแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านก็สมัครใจช่วยกันปลูกเรือนให้นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2ชั้นครับพร้อมระเบียงกว้างล้อมชั้นล่างของตัวบ้านไว้3ด้านมีทั้งหมด4ห้องครับชั้นละ2ห้องโดยมีปล่องไฟขนาดยักษ์กว้างถึง5ฟุตนะครับทำหน้าที่ระบายควันไฟจากเตาผิงที่มีประจำห้องทุกห้องครับหน้าต่างในห้องแต่ละห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่จากพื้นจรดเพดานเลยครับเพราะว่าทั้งอินและจันทั้งสองคนเนี่ยชอบแสงแดดครับบันไดที่ทอดจากชั้นล่างสู่ชั้นบนเนี่ยมีความกว้างกว่าบันไดปกติครับเพื่อให้ทั้งสองเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกส่วนครัวนั้นสร้างแยกออกจากตัวบ้านครับและก็มีเตาผิงขนาดใหญ่ที่สุดในละแวกนั้นครับ นอกจากนี้ยังมีคอกม้าและก็อาคารหลังใหญ่ซึ่งใช้เป็นเรือนสำหรับทาสนะครับและก็ที่เก็บของครับเมื่ออินจันสร้างบ้านหลังนี้เสร็จเนี่ยก็ส่งนายชาลส์แฮร์ริสนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการและก็เพื่อนของอินกับจันเนี่ยไปที่นิวยอร์กครับเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์เช่นพรมเชิงเทียนภาพแขวนห้องและก็เครื่องเงินครับและอื่นๆมากมายมาแต่งบ้านครับเสียค่าใช้จ่ายไป467เหรียญสหรัฐนะครับ เรียกว่าอู้ฟู่ทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับตอนนั้นอินกับจันอยู่ในฐานะที่เรียกได้ว่าเศรษฐีครับและต่อมาในปี 2383 อินกับจันได้เปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกันครับพร้อมใช้นามสกุลว่าบังเกอร์ครับเพื่อให้มีสิทธิเป็นชาวอเมริกันครับเพราะว่าทางการสหรัฐเนี่ยจะไม่ยินยอมให้โอนสัญชาติหากไม่มีชื่อสกุลเป็นคริสต์ซึ่งก็ถือได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนไทยคู่แรกที่ทำการขอโอนสัญชาติเป็นอเมริกันครับในราวเดือนมิถุนายนของปี 2383 ทั้งสองได้ย้ายเข้าบ้านหลังนี้ในฐานะชาวอเมริกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ จากนั้นอายุได้ 31 ปี อินกับจันก็ได้พบรักและก็แต่งงานพร้อมๆกันครับกับบุตรสาวของหมอสอนศาสนาครับโดยอินเนี่ยแต่งงานกับมิสซาร่าหรือว่าแซลลี่เยตส์นะครับอายุ 20 ปีครับและจันก็ได้แต่งงานกับมิสอดิเลตเยตส์นะครับซึ่งอายุ 19 ปีครับ ทั้งสองคู่เนี่ยได้ทำพิธีแต่งงานที่โบสถ์เมโทดิสต์ในวันที่ 13 เมษายน 2386 ครับหลังแต่งงานอินกับจันก็ได้ปลูกบ้านให้ภรรยาอยู่คนละหลังครับห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตรและต่อมาเนี่ยอินก็มีบุตรทั้งหมด 11 คนครับจันมีบุตรอีก 10 คนครับลูกดกใช้ได้เลยครับแล้วก็ไม่ปรากฏว่าบุตรคนใดมีความผิดปกติเหมือนอินจันนะครับนอกจากมีบันทึกไว้ว่ามี2คนในจำนวนนี้ที่พูดไม่ได้ครับเป็นใบ้ ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศนะมีความพยายามหลายครั้งจากหลายบุคคลนะครับที่จะทำการผ่าตัดแยกร่างทั้งคู่ออกจากกันครับแต่ท้ายสุดก็ไม่ได้มีการดำเนินการจริงๆครับอินกับจันเนี่ยหันมาทำเกษตรกรรมไร่ฝ้ายนะครับโดยซื้อทาสไว้ใช้ทำงานที่ตัวเองทำไม่ได้ครับต่อมาเนี่ยอินกับจันมีทาสมากถึง33คนนะครับซึ่งนับว่าร่ำรวยพอสมควรครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยทาสเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีราคาพอๆกับที่ดินเลยครับและในรัฐที่มีทาสถูกกฎหมายเนี่ยก็มีประชากรเพียง20%เท่านั้นครับที่มีฐานะพอ ที่จะมีทาสไว้ใช้งานครับเมื่อขณะมีวัยใกล้ 40 ปีเนี่ยแล้วก็ห่างเหินจากการแสดงมาเป็นเวลาเกือบ 10 ปีแล้วเนี่ยอินกับจันก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปเปิดการแสดงอีกครั้งครับในเดือนเมษายน 2392 ที่กรุงนิวยอร์กครับแต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยชาวนิวยอร์กในเวลานั้นเนี่ยกลับไปให้ความสนใจกับของใหม่แปลกตาล่าสุดก็คือทอมตั้มครับซึ่งเป็นชายแคระสูงเพียง 25 นิ้วครับ6 สัปดาห์อันเหงาหงอยในนิวยอร์กก็ผ่านไปครับทั้งสองคนก็จึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านในนอร์ทแคโรไลนาด้วยความผิดหวังครับผู้จัดรายการเนี่ยจ่ายค่าตัวให้เพียง1 ใน 3 ของที่ตกลงกันไว้เท่านั้นเองครับเรียกว่าการแสดงครั้งนั้นล้มแล้วก็เจ๊งนั่นแหละครับไม่เป็นท่าเลย ในฤดูใบไม้ผลิของปี 2396 ก็มีคำทาบทามจากบุรุษที่ชื่อว่า House ครับให้อินกับจันเนี่ยออกแสดงอีกครั้งครับแต่ว่าทั้งสองก็ยังรู้สึกเศร้าใจกับการไปนิวยอร์กคราวก่อนนะครับแต่ว่านายฮาวส์ก็เกลี้ยกล่อมว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งนั้นครับเพราะเป็นการออกตระเวนแสดงในเมืองต่างๆตามชายฝั่งทะเลตะวันออกครับและก็มุ่งหน้าสู่แคนาดาอินจันก็ตอบตกลงครับโดยมีข้อแม้ว่าขอนำลูกๆไปด้วยครับนายเฮาส์ก็ไม่ปฏิเสธครับอินเนี่ยเลือกแคทเธอรีนนะครับเป็นลูกสาวคนโตแล้วก็เป็นลูกคนแรกครับส่วนจันเนี่ยเลือกคริสโตเฟอร์ซึ่งเป็นลูกคนที่2แต่ว่าเป็นลูกชายคนโตของจันครับและในช่วง 12 เดือนถัดมาเนี่ยอินกับจันก็ใช้ชีวิตตระเวนแสดงตามที่ต่างๆโดยมีแคทเธอรีนและคริสโตเฟอร์เนี่ยร่วมแสดงด้วยครับด้วยการออกเต้นรำและก็ร้องเพลงครับสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองยังยึดปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในระหว่างเดินทางก็คือการส่งจดหมายแลกเปลี่ยนข่าวสารกับครอบครัวและก็เพื่อนสนิทครับรวมทั้งเพื่อจัดการธุรกิจและธุระในบ้านด้วยครับแต่ที่พิเศษกว่าครั้งก่อนๆก็คือนอกจากจดหมายที่ลูกๆช่วยกันเขียนแทนแล้วเนี่ยยังมีจดหมายที่อินกับจันเนี่ยเขียนเองรวมอยู่ด้วยนะครับการที่อินกับจันเรียนรู้ภาษาอังกฤษจนสามารถเขียนสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้และก็อ่านออกเนี่ยถือเป็นผลพวงจากสติปัญญาและก็ความมุมานะพยายามในการเรียนรู้ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเพราะว่าในครั้งนั้นเนี่ยชาวอเมริกันเองแท้ๆเนี่ยจำนวนมากก็ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับ ดูเหมือนว่าอินเนี่ยชอบขีดเขียนมากกว่าจันครับและก็อาจจะเป็นผู้ที่เขียนจดหมายทั้งหมดที่หลงเหลือมาจนทุกวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท้ายจดหมายก็มักจะลงชื่อว่า C and E ซึ่งอาจเป็นมารยาทในการยกชื่อฝ่ายที่ไม่ใช่ผู้เขียนขึ้นก่อนก็คือจันนะครับหรือไม่อีกทีก็เป็นเพราะตั้งแต่ออกตระเวนแสดงมาชื่อของจันเนี่ยเป็นชื่อต้นเสมอครับจดหมายส่วนใหญ่มักจะขึ้นต้นว่าภรรยาและลูกๆที่รักคือ dear wives and children นะครับถ้าฝ่ายภรรยาเขียนก็จะเป็นสามีและลูกๆที่รัก dear husbands and children ก็ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าคำว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยอยู่ในรูปพหูพจน์นะครับซึ่งแสดงว่าเป็นการเขียนถึงทั้งสองครอบครัวในเวลาเดียวกันครับการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยกินเวลานานมากนะครับความห่างเหินก็ทำให้ลูกๆซึ่งมีอายุน้อยเนี่ยอาจจะลืมหน้าพ่อแม่ที่ตนไม่ได้เห็นไปนานอย่างช่วยไม่ได้ครับด้วยเหตุนี้นะครับอินกับจันก็ชดเชยความรู้สึกนั้นด้วยการซื้อของแปลกใหม่กลับมาฝากลูกๆที่บ้านอยู่เสมอครับเพื่อให้จดจำให้ได้นะครับ ในเดือนเมษาของปี 2397 ทั้ง 4 คนก็มุ่งหน้ากลับบ้านด้วยรายได้ที่คุ้มค่าเหนื่อยครับ อินกับจันเนี่ยวางมือจากการออกตระเวนปรากฏตัวเป็นเวลาอีก 5 ปีเลยครับ ก่อนจะออกเดินทางอีกครั้งในปี 2403 แล้วก็กลับบ้านในปีถัดไป ไม่มีการเดินทางไปไหนอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ และอาจจะไม่มีอีกเลยครับ ถ้าไม่เป็นเพราะสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี 2404 ถึง 2408 นะครับ และก็นำความสูญเสียมาสู่ฐานะของครอบครัว จนเป็นแรงผลักดันให้อินกับจันในวัย 55 ปีเนี่ยต้องออกจากบ้านอีกครั้งครับ เรียกว่าตอนนั้นขาดรายได้จนจำเป็นต้องออกตระเวนเพื่อหาเงินเพิ่มนั่นแหละครับ แม้จะมีร่างกายติดกันเนี่ยแต่ทั้งสองคนเนี่ยกลับมีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อินเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย ชอบอยู่เงียบๆ แล้วก็ใจเย็นนะครับ และก็มักจะเป็นฝ่ายยินยอมอ่อนตามครับ แต่มีข้อเสียก็คืออินเนี่ยชอบเล่นไพ่ครับ ส่วนจันเนี่ยเป็นคนโผงผาง ใจร้อนแล้วก็โมโหง่ายนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำครับ ที่สำคัญคือชอบกินเหล้าด้วย ทั้งสองคนเนี่ยนับถือศาสนาในนิกายที่ต่างกันนะครับ อินจะนับถือนิกายแบปติสต์ครับ ส่วนจันเนี่ยจะนับถือนิกายโรมันคาทอลิกครับ หลังจากแต่งงานหลายปีต่อมาเนี่ยจันก็กลายเป็นคนติดเหล้าครับ ส่วนอินเนี่ยติดไพ่ครับ เมื่อทั้งคู่ต่างมีคนละหัว ทั้งคู่ก็คิดต่างกันครับ และความขัดแย้งหลายครั้งก็เกิดขึ้น จนเกิดวิวาทชกต่อยกันก็มีนะครับ นึกภาพตามแล้วก็คงแปลกตาดีครับที่ฝาแฝดตัวติดกันเนี่ยมีเรื่องถึงขั้นต่อยกันครับ ทั้งสองเนี่ยทะเลาะกันไม่หยุดหย่อนหรอกครับ บ่อยครั้งที่ทั้งสองมีความคิดที่จะผ่าตัดแยกตัวครับ แต่ก็ต้องล้มเลิกไปทุกครั้งครับ จนกระทั่งอินกับจันอายุได้ 60 ทั้งคู่ก็เลิกและก็หยุดการแสดงโชว์ในปี 2414 ครับ จากนั้น 3 ปีครับ เช้าของวันที่ 17 มกราคม 2417 จันก็ดื่มหนักครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตลงขณะนอนหลับนะครับ และเมื่อพบว่าจันเสียชีวิตเนี่ยครอบครัวของแฝดสยามเนี่ยก็ได้ส่งข่าวไปถึงนายแพทย์โจเซฟฮอลลิงสเวิร์ธนะครับ ซึ่งเป็นหมอประจำครอบครัวครับ เพื่อให้รีบเดินทางมาผ่าตัดแยกร่างครับ แต่หลังจากนั้นประมาณ 2 ชั่วโมงเศษ เมื่อแพทย์เดินทางมาถึงเนี่ยอินก็หมดลมหายใจซะแล้วครับ ทั้งๆที่ไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ ทั้งคู่ก็มีอายุได้ 63 ปีครับ แต่ว่าเรื่องไม่ได้จบลงง่ายดายแบบนั้นนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์วิลเลียม เอช แพนโคสนะครับ แห่งวิทยาลัยแพทย์เจฟเฟอร์สัน และก็คณะเนี่ยพยายามสุดกำลังครับเพื่อจะขอชันสูตรศพครับ แต่ว่าครอบครัวของอินและจันเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งครับ แต่ปฏิเสธได้ไม่นานก็ใจอ่อน ยอมให้ชันสูตรได้นะครับ แต่โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามทำความเสียหายแก่ใบหน้า ศีรษะ หรือว่าส่วนหน้าของร่างกายครับ การชันสูตรเนี่ยเริ่มต้นขึ้นที่บ้านของอินครับ โดยคณะแพทย์ซึ่งประกอบไปด้วยคุณหมอแพนโคส และก็ผู้ร่วมงานอีก 2 ท่านก็คือนายแพทย์แฮร์ริสันแอลเลนนะครับ และก็นายแพทย์ T.H. Andrews ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2417 ครับ หรือ 15 วันกับ 8 ชั่วโมงหลังจากการเสียชีวิตครับแต่การชันสูตรครั้งนั้นไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับคณะแพทย์จึงขอนำร่างคู่ไร้วิญญาณนั้นเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์มัตเตอร์ครับหรือว่ามัตเตอร์มิวเซียมในวิทยาลัยแพทย์แห่งเมืองฟิลาเดลเฟียครับในวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2417 คณะแพทย์ดังกล่าวก็ออกแถลงการการชันสูตรศพครับโดยมีใจความสำคัญส่วนหนึ่งบอกว่าตับของแฝดสยามยื่นผ่านช่องเปิดของช่องท้องไปสู่ท่อนเนื้อที่เชื่อมร่างกายของคนทั้งคู่ไว้อีกในหนึ่งก็คือตับของแฝดอินจันเนี่ยเชื่อมต่อกันครับผลของการชันสูตรก็ยังบอกด้วยว่าจันเนี่ยเสียชีวิตลงด้วยอาการเลือดคั่งในสมองครับส่วนอินเนี่ยแม้ไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแน่นอนแต่ก็เชื่อกันว่าเสียชีวิตจากการช็อกครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปดังกล่าวนะครับในหนังสือที่ชื่อว่า The Two กล่าวถึงเพื่อนคนหนึ่งของอินที่ชื่อว่าไอแซคอาร์มฟิลด์ครับซึ่งให้ความช่วยเหลือแก่แซลลี่ภรรยาของอินเนี่ยจัดการเกี่ยวกับศพเนี่ยเขามีความเห็นว่าอินเนี่ยถึงแก่กรรมเนื่องจากการเสียโลหิตครับทั้งนี้เพราะว่าหัวใจเนี่ยสูบฉีดโลหิตไปยังร่างกายของจันซึ่งหัวใจหยุดเต้นแล้วนะครับเลือดจากอินจึงไม่ไหลเวียนกลับเข้าสู่ร่างของตัวเองครับนอกจากอาร์มฟิลแล้วเนี่ยผู้ช่วยในการชันสูตรที่ชื่อว่าแนชนะครับก็ได้ให้ความเห็นอย่างแข็งขันว่าสาเหตุการตายของอินเนี่ยคือการเสียเลือดอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ทฤษฎีหลังเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่ามีเส้นเลือดที่เชื่อมระหว่างร่างกายของทั้งสองจริงๆครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายคนก็สงสัยครับตอบไม่ได้ว่าถ้าหากเลือดไหลไปมาระหว่างกันได้เนี่ยทำไมเมื่อจันเนี่ยเมาอินกลับไม่เมาครับคณะแพทย์ที่พิพิธภัณฑ์มัตเตอร์เนี่ยขออนุญาตเก็บตับซึ่งเชื่อมต่ออยู่ด้วยกันนั้นไว้ครับโดยรักษาไว้ในสารละลายฟอร์มาลีนครับอย่างไรก็ตามเมื่อร่างของอินกับจันเนี่ยกลับมาถึงบ้านก็พบว่าปอดและลำไส้เนี่ยได้หายไปอย่างลึกลับครับครอบครัวของอินกับจันจึงเรียกร้องหาคำอธิบายแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ครับเป็นปริศนาไปเลยครับปัจจุบันเนี่ยพิพิธภัณฑ์มัตเตอร์ยังคงเก็บรักษาหุ่นปลาสเตอร์ที่หล่อจากร่างไร้วิญญาณของแฝดสยามหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ยตลอดจนตับแฝดนำออกแสดงให้ชมภายในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ภรรยาม่ายของแฝดอินจันเนี่ยตัดสินใจเก็บร่างของคนทั้งคู่ไว้ในห้องใต้ดินประมาณ1ปีครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนักขโมยศพเนี่ยเข้ามาหาประโยชน์ครับ ในฤดูใบไม้ผลิของปี 2418 ก็จึงย้ายไปฝังไว้ในบริเวณบ้านของจันครับซาลี่เนี่ยใช้ชีวิตม่ายหลังจากอินเสียชีวิตไปได้อีก18ปีครับก่อนจะเสียชีวิตเมื่อ 29 เมษายน 2435 ครับด้วยวัย 70 ปีที่พักพิงสุดท้ายของเธอก็คือฟาร์มของอินนั่นแหละครับส่วนอเดเลตเนี่ยเสียชีวิตเมื่อ 21 พฤษภาคม 2460 นะครับศพของอินกับจันเนี่ยถูกกู้ขึ้นเพื่อนำไปฝังไว้เคียงข้างกับอาดิเลตณสุสานของโบสถ์ White Plains ครับที่เซอร์รีเคาน์ตี้นะครับในนอร์ทแคโรไลนาอันเป็นโบสถ์ซึ่งทั้งสองบริจาคเงินช่วยสร้างเอาไว้นั่นแหละครับ อินกับจันเนี่ยสามารถผันเปลี่ยนชีวิตจากเด็กชาวบ้านธรรมดานะครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกครับขณะที่เดินสวนกระแสสังคมที่จับจ้องมองดูด้วยความรู้สึกในเชิงลบครับทั้งคู่เนี่ยประกอบอาชีพโดยสุจริตมีฐานะเป็นเศรษฐีย่อยๆในเมืองของตนเลยครับและก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตนใฝ่ฝันมาตลอดคือการมีคนรักและก็ชีวิตครอบครัวที่เป็นสุขครับผู้คนเนี่ยสนใจเรื่องอินกับจันก็เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าดูเหมือนคนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับอินจันเท่ากับฝรั่งครับ ลองนึกดูแล้วก็คงจะจริงครับและมีเหตุผลที่นำมาอธิบายได้108ครับหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเหตุผลมาจากพื้นฐานทางความเชื่อและก็ศาสนานะครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวพุทธครับและก็เชื่อว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมครับฉะนั้นในความรู้สึกของคนไทยเนี่ยผลกรรมเนี่ยทำให้อินกับจันเนี่ยมีตัวติดกันครับเราจึงไม่เห็นว่าอินจันเป็นอะไรมากไปกว่าชีวิตคู่หนึ่งในอดีตกาลครับ แต่ฝรั่งเนี่ยที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าครับด้วยเหตุนี้ฝรั่งจึงอาจจะมองว่าอินกับจันเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆเห็นว่าความขัดแย้งเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ครับอินจันซึ่งแม้จะเป็นแฝดแต่ก็เป็นคนที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับสองคนเรียกว่าขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่นักคิดนักเขียนหลายคนเคยนำมาเปรียบเปรยให้กับกรณีขัดแย้งต่างๆนานานะครับเช่นสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าแม้จะขัดแย้งแต่ก็อยู่ร่วมกันได้จริงๆครับชีวิตของอินและจันเราไม่ค่อยจะได้รับรู้มากหรอกครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ทุกวันนี้ประวัติของอินและจันเนี่ยเรารู้มากขึ้นสถานที่ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องราวของอินและจันที่เกิดขึ้นในตะวันตกเนี่ยเราก็รับรู้มากขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกครับ อินกับจันก็น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีอย่างหนึ่งให้เห็นถึงว่าความขัดแย้งนั้นอยู่ร่วมกันได้จริงๆครับคุณผู้ฟังครับโดยเฉพาะกับสังคมที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันมากมายไปทั่วโลกณเวลานี้นะครับวันนี้คนติดเล่าเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรามากๆโดยมีคำว่า Siamese Twin ก็คือแฝดสยามเป็นตัวตั้งนะครับก็เรียนคุณผู้ฟังนะครับว่าภาพทั้งหลายที่ผมเคยได้เรียนคุณผู้ฟังไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าภาพที่เกี่ยวเนื่องกับตอนนั้นๆเนี่ยผมจะโพสต์เอาไว้ในหน้าเพจคนติดเล่าใน Facebook นะครับพร้อมกับเรื่องราวคำอธิบายเล็กน้อยเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจกับเรื่องราวนั้นๆไว้ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ติดตามนะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามในช่องทางต่างๆซึ่งผมแนบลิงก์เอาไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณในทุกๆคอมเมนต์ที่กรุณาแสดงความคิดเห็นมาในทุกๆช่องทางด้วยกันละกันนะครับ วันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนสวัสดีครับ